อีกแล้วพี่น้อง สวัสดีจ้ายายปึ่ง ชาแนล พามากินข้าวอยู่เด้อพี่น้องค่ะ หมอนวดเพิ่นนวดอยู่ทางพุ้น ผู้ข้าให้กินทางพี้ซะก่อน ให้เพิ่นกินทีหลังนะพี่น้องเนาะ เด้อ มากินข้าวนำกันเด้อ มีแกงเขียดน้อย ตำบักหุ่ง ส้มตำนะพี่น้อง นี่ผักดองพี่น้อง ไถไปทีละอันซะก่อนเนาะ แกะก่อนพี่น้อง ข้าวพี่น้อง มากินนำกัน อันนี้น้ำ ใกล้ๆ กันย่านเพิ่นบ่เห็น โอ้ ผู้ข่อยกะ ผู้ข้าก็ได้ ผู้ข่อยก็ได้ ขอตูดเนี่ย มากินนำกันบัด ต่างประเทศ อเมริกัน อเมริกา สวิตเซอร์แลนด์ สเปน ฮ่องกง อังกฤษ แคนาดา พี่น้อง มากินนำกัน แซ่บคัก ตำบักหุ่ง คึดอยากไหม มีคนเพิ่นนวดอยู่พี่น้อง นวดแผนโบราณแผนไทย นั่นล่ะ ผักกะหล่ำกะ โอ้ย หัวใหญ่พี่น้อง หัวละ 30 บาท นี่เป็นตาซื้อค่ะพี่น้อง หัวทอกะตาหน่อย <laughs> หวานจ่วยๆ มันแค่ปากเนาะ เดี๋ยวเบิ่งหนังจออยู่พี่น้อง รู้สึกว่ามีพิษมีภัยหรอก คือบ่ฉีดหลายดอกยาก็ได้ ธรรมดาแต่แรกเนาะ อ้ายมาแล้วว่าถ้าเพิ่นกิน <laughs> บ่กินก็จักว่า <laughs> สู้พี่น้อง
โอ้ย ยายนี่นำแล้ว โอ้
มาเด้อ มาถึง
เอา เอาเสื้อแสบ
พี่น้อง เพิ่นมานวดพี่น้องจ๋า เพิ่นลงมากินนำบ่
เดี๋ยวเที่ยวหน้าจั่งสินวดนำลาว
มากินพร้อม เพิ่นฟ้าวบ่ บ่หาข้าวหาน้ำเพิ่น เพิ่นฟ้าวไปนวดทางอื่นแม่นบ่ รอแล้วตั้งสี่ห้ารายเนาะ หมอนวด นวดดีดีพี่น้อง บ่ได้บอกชื่อเพิ่นดอก บ่ได้ถามเพิ่น บ่ถ้าเพิ่นบ่อยากให้เว้า <laughs> อันบ่อยากให้เว้าก็สิโฆษณาอยู่ นวดดี หม่องนี้นวดประจำพี่น้อง ยายปึ่ง ชาแนล นวดประจำ
นวดแห้งๆ อยู่ นวดบ่แห้งก็สิบ่เจ็บ เอาของข่อยนี่บาดไปอัดดี บ่พลาดบาดนี่ พลาดนิดเดียว พลาดหน่อยๆ นึงบาดนี่
ออกคลิปเด้ มากินนำบ่ ออกคลิปเด้นี่ มากินเด้แหละ
โอ้ สวัสดีพี่น้องเอฟซีทั้งหลาย มาชมแม่
อ้ายมาพอดี
ปึ่งชาแนลเรา โอ้ กินเป็นตาแซ่บแท้ หลายอย่างแท้ อ่อมเขียดน้อย บ่ได้มาแต่ไส ฝนตกตำนี้ก็ได้เขียดน้อยหั่น คือคักแต่ว่า
เจ้ามาขายก็จ้า
ว้า ของแซ่บทั้งนั้น ตำบักหุ่ง ส้มผักบัว
เนี่ยแต่ของมักทั้งนั้น
โอ้โห นี่เป็นแนวของมักเพิ่น เรียบหลังสิลำเพิ่นลอเลี้ยวไปเกี่ยวผู้สาวว่า แนวเกี่ยวก่อนไกลไล่รถสอดสะเวกหน้าแฟนผู้ฟังลำอาย สายตาสิ่งเลงหาเนื้อคู่เสียงคู่
มาเปิดให้ฟังพี่น้อง ฟังลำไปนำ
ผิวขาวผม
บ่ได้สงวนลิขสิทธิ์ดอก
ใส่เสื้อสีแดง เสียที
ลำให้ฟัง
เธอนี่อย่างแรงขาแยงเดินโชว์ ตาโตผูกโบนั่งยิ้ม แม่พิมพ์มาส่งยิ้มไปมา ก็ไปทักบอกรักกานดา ก็ไปทักบอกรักกานดา ผู้สาวโสภาตา
ชัดเจนเนาะ
เบิ่งเซิงนั่งถึงกวี สุยเป็นเทวีบ้านไหน ก็ไปทักบอกรักตามวัย ก็ไปทักบอกรักตามวัย เธอพูดอะไรคนไม่ยอมรับแง ผิวแดมองแก่ทิศใต้ คนไทยเธอใส่ไม่กางเกง ก็ไปทักบอกรักเป็นเพลง ก็ไปทักบอกรักเป็นเพลง เธอไม่เต็มใจมาเซ็งไหลแน่นอน โอทีก็หัก ทีก็หัก ตูมีผู้หรือยัง ก็ไปหาเธอทำท่าตึงตัง ก็ไปหาเธอทำท่าตึงตัง ไม่ต้องพัดสั่งดังว่าปากแหวง หมดแรงจะแสวงหาคู่ มองดูหาคู่ไม่เจอ เห็นแล้วคนใส่หมวกเธอ เห็นแล้วคนใส่หมวกเธอ เขานี่คงเจอรักเธอหมดใจ ว่าจะได้คนไทยน้อง
ตัวเป็นแน่นอนยังพี่น้องจ๋า
ส่งตัวนี้จังสิเห็นโตข่อยพร้อม ตัวนี้เห็นโตข่อยเบิดสู่เพลง
ไปหาเธอทำท่าสูง เอารักมาบวกไม่หูหนวกฟังลำ กำของอ้ายบุตตาอะไรหาคู่ กำของอ้ายบุตตาอะไรหาคู่ ก็ตาพี่มองหลังสู้หาคู่ ผู้ซ้อนหาผู้ซ้อน
ลำแต่หนุ่มๆ เนี่ย เป็นแล้วอาจารย์พิสาร โอ้ ยังก่อน
ที่หลอนก็มีบ่เป็นฟังฟอนออกมาสดงู
แม่น
ก่อนต้องมีมาลัย
โอ้ เขามีมาลัย
เนาะ มีผู้อนุรักษ์ไว้ก็เลยคิดพ้อ ต้องมีเลือกคู่
อ๋อ
เคยเชียร์รำวงย้อนยุคให้เขานะ อยู่บ้านคำมะกูดเฮาก็ได้ ประจำ เพลงนี้ประจำเป็นเพลงหลัก
เสากุ้งเสาก่อนเสากลาง
ทีนี้ก็สงกรานต์ก็สิย้อนยุคอีกอยู่ดอกพี่น้อง ทางใดเพิ่นก็ย้อนยุค
เพิ่นเสียไปแล้วสิ
ให้อายุมั่นยืน เป็นผู้เฒ่าผู้หยังหาแนวม่วนไปซั่นล่ะเนาะ โรงเรียนผู้สูงอายุก็สิได้ไปกำจัดการขึ้นอีกอยู่ ในฐานะผมเป็นประธานห้อง ผอ.วิรศักดิ์ วรรณชาติ เป็น ผอ.ของโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลหนองแหน
ที่มาเห็นเสาเพ็ญเสาเพ็ง สาวก็เพียงไม่เสาเองเสาอ่อน เสาพิษเสาจิตไม่เสาจร เสาพิษเสาจิตไม่เสาจร ก็เป็นคู่นอนเสาหมอนเสาใหม่ สมัยวิไลบ่น้อย สาวก็ป่วยไม่เสาน้อยบ้านนา เสาเสียงดารา สาวก็มาให้หันมามีแน่ แม่มาที่สาวมีสาวไม่สมัยร่างกาย ผู้ซ้อนหา ผู้ซ้อนจนละอ่อนทั้งใจกับไฟสิเป็นแฟนชายใหม่มาเด้อน้อง ใหม่มาเด้อน้อง
โอเคอยู่ <laughs> บ่หลงเนาะ บ่หลงปานใด แต่ก็จุดแน่อยู่ นิดเดียว สะดุดหน่อยหนึ่ง
นิดเดียว นิดเดียว
สวัสดีครับ มิตรรักแฟนหมอลำที่รักทั้งหลาย มื้อนี้ผู้ข้า พ่อจารย์ครูอำนวย น้อยน้ำเพชร เวลาสิกขาลาเพศมาแล้วก็บ่มีเวียกมีงานก็อยากลำทบทวนความหลังม่วนไปสำหรับพี่น้อง พอให้ลูกหลานได้ฟัง เขาจะว่าลำให้ฟังได้เพียง
คำว่าอำนวย น้อยน้ำเพชรนี่
ก็หลงแน่อยู่เด้
รุ่นเดียวกันเพิ่นก็รู้จักเบิดน่ะ
ก่อนลำเป็น 400 500 ก่อน อยู่ในพุงมันก็เบิด
ร้อง
คือพ่อได้สิว่าให้ฟังเนาะ ลำเกี่ยวผู้สาวจักหน่อยกันนะ หามีผู้ติดอกติดใจ หามีผู้
กินใส่
อดซ้อนนำจักหน่อยก็ให้กำลังใจกันยังดีเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ โอ้ย วาดเอ้ย วาสนาพี่นี่น้อยบ่ค่อย
กินไปนำก็ได้
ได้
มันจะต่ำ
น้องผู้งาม
จัดหม่องตั้งเพิ่นเด้อพี่น้อง ทิ้งได้บ่ ทิ้งเบาอยู่ ค่อยๆ ทิ้ง แต่ว่าค้างไว้ก็บ่เป็นหยังเด้ เพราะว่าบ่ได้ถ่ายเด้ เปิด เออ ซั่นแหละ <laughs> กันตกแก่
โอ้ย
มันได้อะ เอาหงายขึ้นก็ผิดบ่เด้อ <laughs> โอ้ย เอาหงายขึ้นก็ผิดเลย
ข้าวแห้งแท้นี่ ข้าวคือแห้ง พ่อกินแล้วบ่ เจ้ากินข้าวแล้วบ่ เอาไว้กินซะแม่
มันบ่อยากออกคลิป
พี่มานั่งทางพี่
จำเป็นก็ว่าเราออกใจยากแต่เนอะ
คลิปนี้ส่ำนี้เด้อจ้า คลิปหน้าเบิ่งใหม่ชมใหม่ โซ่กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยายปึ่ง ชาแนลเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ ผู้บ่อยากออกสื่อก็มีแม่น้องค่ะ